สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะฮะวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำต้มแซ่บซี่โครงหมูนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูตระกูลพวกต้มยำนะฮะเป็นต้มที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปเพราะเราใช้เป็นพวกซี่โครงอ่อนนะสามารถทานได้ทั้งตัวกระดูกอ่อนเขาเลยแล้วก็แซ่บสมชื่อจริงๆฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของต้มแซ่บซี่โครงหมูมีดังนี้ครับ อันดับแรกก็จะเป็นซี่โครงหมูนะครับซึ่งผมเลือกทั้งที่มีกระดูกอ่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีรสสัมผัสนะฮะที่ หลายแบบครับต่อมาเป็นต้นหอมนะฮะทางบ้านสามารถเลือกใช้ได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตะไคร้ครับ เห็ดวันนี้เป็นเห็ดภูฏานนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนไปเป็นพวกเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนนะฮะหรือพวกเห็ด อย่างอื่นก็ได้ครับ มะเขือเทศลูกเล็กนะฮะที่เขานิยมใส่กับส้มตำกันนะฮะหรือจะเป็นพวกมะเขือเทศไอเม็ดเล็กๆมะเขือเทศสีดาราชินีอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ พริกขี้หนูแห้งเม็ดเล็กครับ ผักชีฝรั่งครับ หรือว่าบางที่ก็จะเรียกว่าผักชีใบเลื่อยผักชีลาบนะครับแต่ว่าจะเหมือนกันครับ พริกขี้หนูคั่วป่นนะฮะเพราะว่า พริกขี้หนูที่คั่วกับน้ำมันแล้วเนี่ยจะมีสีที่สวยแล้วก็เผ็ดร้อนกว่านะครับเราไม่ต้องใส่เยอะน้ำจะได้ไม่ขุ่นมากครับ หอมแดงไทยครับจะเป็นลูกเล็กๆประมาณนี้นะครับ น้ำมะนาวครับเราจะมา บีบกันสดๆเลย ข่าครับ น้ำมะขาม น้ำปลา และสุดท้ายเป็นผงปรุงรสลาบนะครับหรือทางบ้านจะเลือกใช้เป็น ข้าวคั่วนะฮะล้วนๆเลยก็ได้เหมือนกันครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับ ต้มแซ่บซี่โครงหมูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะฮะน้ำเปล่านั่นแหละซึ่งผมเอาไปเคี่ยวกับซี่โครงอ่อนหมูนะฮะ จนเปื่อยนุ่มนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ เราก็ใส่พวกข่าตะไคร้ไปเลย ทุบก็ได้หรือจะแบบว่าถ้าเป็นแบบมาเป็นแง่งเงี้ยเราก็หักเขาซะหน่อยให้กลิ่นมันออกมานะฮะ หรือถ้าเกิด ทางบ้านรู้สึกว่าอยากกินมันเข้าไปด้วยเนี่ยซอยบางๆฮะเลือกเอาแบบที่อ่อนๆนะฮะข่าอ่อนตะไคร้อ่อนๆเนี่ยแล้วก็ซอยบางๆต้มลงไปก็ได้พอเวลาเราซดน้ำติดช้อนขึ้นมาหน่อยแล้วก็กินเคี้ยวเข้าไปได้เหมือนกันนะฮะ พอน้ำมันเริ่มหายเดือดเราก็เพิ่มไฟครับ ตามไปด้วยเนื้อนะฮะซี่โครงหมูที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยเป็นอย่างดีนะฮะ <coughs> ตามไปด้วยเห็ดได้เลยนะฮะเพราะว่า เราเป็น ใกล้เสร็จแล้ว หอมแดงบุบซะหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปด้วย หลังจากนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะรอให้ส่วนผสมทุกอย่างหอมแล้วก็สุกดีนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นเองครับ เอาละครับหลังจากสมุนไพรของเราหอมดีแล้วนะฮะแล้วก็มั่นใจว่าเห็ดสุกเนื้อ ซี่โครงอ่อนหมูเนี่ยนุ่มนิ่มดีแล้วนะ เราก็ตามไปด้วยของอย่างอื่นที่สุกง่ายกว่านั้นนะก็คือพวก มะเขือเทศ แล้วก็ดึงในพวกความหอมจากพริกนะฮะพริกขี้หนูแห้งที่เราคั่วไปแล้วนะฮะ จะเป็นเอาไปย่างก็ได้คั่วแห้งๆก็ได้หรือว่าใส่น้ำมันนิดนึงให้มันแบบเงาๆก็ได้เหมือนกันนะฮะ เป็นความเผ็ดที่เลือกได้นะฮะ ส่วนน้ำปลาเนี่ยใส่ลงไปเลยตอนที่น้ำเดือดพล่านๆนี่แหละนะฮะ จะทำให้มันหอม ส่วนวันนี้เราเป็นพริกป่นคั่วนะครับกับน้ำมันซึ่งจะทำให้มันเผ็ดเป็นพิเศษแล้วก็สีสันสวยงามครับ ส่วนข้าวคั่วในวันนี้เนี่ยของเราจะใช้เป็น ข้าวคั่วแบบว่า พวกข้าวดิบนะฮะข้าวเหนียวหรือข้าวสารก็ได้เอาไปคั่วกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะคั่วจนเหลืองหอมแล้วก็รอให้เย็นสักนิดนึงตำจนละเอียดใส่ลงไปเพียวๆได้เลยหรือว่าถ้าง่ายกว่านั้นไม่ต้องเสียเวลานะครับแค่ฉีกซองกับพวก ผง ปรุงสำเร็จลาบอ่านดูข้างหลังซองนิดนึงเอาที่มันมีแบบว่าส่วนผสมของข้าวคั่วนะฮะเป็นอันใช้ได้ แถมยังอูมามิด้วยนะเพราะอาหารอีสานเราเนี่ยถ้าขาดความอูมามิไปนิดนึงแล้วนะ มันจะไม่นัวนะฮะมันจะไม่แซ่บเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยใช้ได้เลย อร่อยนะฮะ หลังจากนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ บอกรักเมีย ใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงครับปิดไฟก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะฮะ มันเป็นวัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็ถ้าเกิดมันโดนความร้อนมากๆมันจะขมนะฮะมันจะหายเปรี้ยวไป เหมือนเดิมครับถ้าไม่ใช่ต้มยำนะท่านผู้ชม พวกต้มโคล้งต้มแซบเนี่ยทางบ้านสามารถใช้น้ำมะขามเปียกได้เหมือนกันจะได้ความเปรี้ยวที่แบบว่ามีความเข้มข้นด้วยนะแล้วก็ได้สีของ น้ำมะขามเปียกนะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยดูเข้มข้นอันนี้ผมตามไปติดๆด้วย ผักชีลาบนะครับมีเรียกหลายอย่างเลยผักชีลาบผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมซอย จบแล้วนะง่ายๆมากๆเลย คนนิดนึงแค่พอเข้ากันแล้วก็ ชิมอีกทีนึงนะฮะ เสิร์ฟได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ เรามาถึงจุดที่ นะ จุดพีคของเราแล้วก็คือพร้อมที่จะทานเลยนะฮะ ไอ้พวก ตะไคร้แหลมๆเนี่ยบางทีแต่งจานมาหน่อยนึงมันก็ดูเป็นแบบว่าสมุนไพรดีนะแต่ถ้าเยอะไปเนี่ยก็จะกินลำบากนะครับ อันนี้แล้วแต่ทางเลือกเลยส่วนถ้าเกิดเป็นพวกตามพวกโรงแรมเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่มาหรอกเพราะมันเกะกะนะฮะ แต่เราเป็นบ้านๆอยู่แล้วเราใส่ไปซะหน่อย ตามไปด้วยน้ำนะครับพริกแล้วก็เครื่องต่างๆที่เราใส่ไปเนี่ยเราก็พยายาม โชว์เขาสักนิดนึง ให้ดูมีอะไร ผักโรยซะหน่อยนะฮะ อาจจะมีผักชีโรยหน้าก็ได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไอ้พวก ผักชีฝรั่งนี่แหละนะฮะที่เป็นทีเด็ดของ ต้มแซ่บแล้วก็อาหารอีสานหลายๆอย่างนะอย่างพวกลาบเอยอะไรเอยน้ำตกเนี่ยนะฮะจะอร่อยมาก <coughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับอย่าลืมทดลองทานนะฮะทำทานกันดูฮะเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ